พูดถึงเรื่องของบารมีบารมีมีอยู่สิบประการอยู่บ้านก็สร้างได้คือ 1. รู้จักให้เป็นทานบารมี 2. อกายวาจาใจดีเป็นศีลบารมี 3. าบวชกายบวชจิตเป็นเนคข,ขมะบารมี 4. หมั่นศึกษาธรรมเป็นปัญญาบารมีห้า หลักความชั่ว <ละ S 1> เพียงแต่ความดีเป็นวิริยะบารมี 6. ทนอารมณ์ต่างๆได้เป็นขันติบารมี 7. <น>พูดจริงทำจริงเป็นสัจจบารมี 8. มีปณิธานใจเป็นอธิฐานบารมี 9. ก้ารักกว้างใหญ่เป็นเมตตาบารมีและสุดท้าย10รู้ปลมง วางได้เป็นอุเบกขาบารมี